อ่าแม่กำลังจะยกตัวอย่างนะ มาเพื่อเกื้อหนุนกับมาเพื่อทำลาย ทำไมอุ๋งอิ๋งจึงไม่กล้าตัดสินใจที่จะเป็นศิลปินเดี่ยว เพราะเขากลัวพ่อเขาขาดทุน อ่า มันมีความเสี่ยงหลายอย่าง ไม่ใช่ว่านางไม่มีความสามารถ แต่นางดูแล้วว่าณวันนี้ศิลปินเดี่ยวอะที่ยืนหนึ่งอยู่ไม่มีใครล้มได้คือคุณลำไย อุ๋งอิ๋งมองการขาดหมดเลย เขาไม่เอา นาทีนี้เวลานี้ปีนี้เขายังไม่อยากเป็นศิลปินเดี่ยว เขาต้องมีผลงานเพลงที่โจ๊ะโจ๊ะมันมันเป็นของตัวเองติดหูติดตลาดอย่างน้อยต้องห้า <coughs> ห้าเพลงหรือสิบเพลง เหมือนเพลงอ่ะเขามัดซี่แบบเนี้ย อย่างนี้ไปเป็นศิลปินเดี่ยวได้ เพราะมันเพลงมันติดหูและคนก็อยากเจอศิลปิน คำว่าศิลปินเดี่ยว คุณต้องมีผลงานเพลง แล้ว เอฟ ซี อยากเห็นหน้าคุณ คุณมีหรือยังเพลง อุ๋งอิ๋งเขาไม่ทำ เขาย่านพ่อเป็นขาดทุน นางมาเพื่อเกื้อหนุน แต่อีกคนไม่มีอะไร ทำทุกอย่างมาเพื่อทำลาย ไปคิดเอาเองก็แล้วกันค่ะ อืม ดูไม่ยาก ทำอะไรแล้วขาดทุน ยังจะไปทำเหรอ มันทำได้ค่ะ ถามว่าเงินพร้อมไหม เงินเขาพร้อมอยู่แล้ว ตอนนี้องค์กรน่ะ หรือเฮียโนพร้อมทุกอย่าง อยู่ที่ว่า เขาจะหยิบเพชรเม็ดไหนขึ้นมาเจรไน เม็ดที่มันเจรไนแล้วแตกแตกหักหัก มันที่ผ่านมามันก็แตกก็หัก มันก็ร้าว ยังส่งขายไม่ได้เลย คุณก็พยายามจัดเจรไนอยู่นั่นแหละก็แล้วแต่ อ่า ก็มาดูกันค่ะว่าจะไปต่อยังไง ตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทางไหน จะไปเป็นศิลปินเดี่ยวแล้ว ว้าย อืม องค์กรไฟเขียวก็ไฟเขียวก็แล้วแต่ค่ะ เออ ถ้าองค์กรบ้าจี้ไปกับเฮียโนก็ตามนั้นเลย เอาที่สบายใจ ผลงานมันอยู่ที่คนชม มันไม่อยู่ที่การลงทุน เข้าใจไหม ลงทุนน่ะ เงินพร้อมลงวันนี้ก็ได้ค่ะ นาทีนี้ก็ลงได้ แต่เมื่อลงไปแล้วใครจะมาดูคุณ ทีนี้กลายว่าอีหลาต้องแล่นซอยกี่วง ต้องวิ่งช่วยสามวงหรือว่ายังไง อ้าววงหนึ่งช่วยวงหนึ่งช่วยวงสองแล้วยังมาช่วยศิลปินเดี่ยวอีก เพื่อดึงกระแสให้แบบนั้นเหรอ โอ้ย อันนี้แค่วิเคราะห์นะ <laughs> วิเคราะห์ตามคำพูดของ เอฟ ซี ที่เขาบอกว่ามันจะเป็นไปได้ไหม แต่ถ้าแม่หญิงวิเคราะห์ตามที่ เอฟ ซี พูดกัน แม่หญิงก็บอกว่าการสนับสนุนให้เป็นศิลปินเดี่ยวเป็นไปได้สูง เพราะเขามีเงินลงทุน แต่กำไรล่ะ รายได้ที่มันจะงอกเงยขึ้นมานะ มันจะมาแบบไหน มันจะหมดไปกับการซื้อเพลงไหม อ่า เพลงทุกเพลงมันมีลิขสิทธิ์ทั้งนั้น เดี๋ยวนี้ลิขสิทธิ์แรงค่ะ มีอยู่สองเพลงมั่งที่ไม่มีลิขสิทธิ์ เพลงคุณพ่อเฉลิมพล อ่า เอ่อ เอิ้นช่างน้อง เออ นั่นแหละ อันนั้นได้ไม่มีลิขสิทธิ์ จางปางปางฟ้ากำกายทางอีสานเนี่ย อันนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ ถามว่า เอฟ ซี วัยรุ่นหรือมาแรงตอนนี้เขาอยากเพลงฟังเพลงอะไร เขาก็อยากฟังเพลงที่ศิลปินร้องได้ คนจึงเรียกร้องหาศิลปินนั้นเพื่อให้เป็นศิลปินเดี่ยว เหมือนคุณต่ายอรทัยเขาออกมาเท่าไหร่กว่าเขาจะได้เป็นศิลปินเดี่ยว โทรหาในเด้อหยอกดอกหญ้าในป่าปูน อีสานลำเพลิน โอ้หลายเพลงค่ะ คุณต่ายเขาไปได้เพราะผลงานเขาเยอะไม่ต้องซื้อเพลง ร้องแต่เพลงเขาก็ เอฟ ซี happy แล้ว คุณจินตลาก็ร้องแต่เพลงเจ้าของเป็นร้อยอัลบั้มแล้ว ไม่ต้องเอาเพลงใครมาร้อง คนจัดหรืออ่าทีมงานหรือคนที่ลงทุนเขาก็กำไร เพราะไม่ได้ซื้อเพลงใคร ร้องเพลงตัวเอง คำว่าศิลปินเดี่ยว ต้องร้องเพลงตัวเองนะคะ ออกไปไปร้องเพลงคนอื่น ทั้งหมด โว้ ก็บ่เป็นหยังดอก ถ้าทีมงานเพิ่นรวยว่า เออ ก็จ่ายไปค่ะ <laughs> เขาคงไม่ได้มาเพื่อให้กำไรเขามาเพื่อขาดทุนน่ะ อ่ะ ก็ตามนั้นตามนั้น อืม เหมือนคุณลำไยเนี่ย อาจจะมีเพลงที่ซื้อเข้ามาบ้าง แต่ส่วนมากคุณลำไยเขาก็มีผลงานเพลงของเขา แล้วเพลงต่างๆที่ร้องอ่ะ มันอยู่ในเครือข่ายของค่ายไหทองคำ เขาเอาเพลงในค่ายเขามาร้องก็ไม่มีปัญหา แต่เหมือนของบอสอ่ะ มีอะไร อ้าว เพลงของคุณวัดดังไหมก็ไม่ได้ดังมาก อ่า เพลงคุณอมแอมดังไหมก็ไม่ได้ดังมาก มีแต่อีหลาดังอยู่ผู้เดียว เอาเพลงลูกอุ๋งอิ๋งมาร้อง มันก็มีหมอลำ หมอลำของอีหลามีเพลงเดียว ที่เป็นผลงานหมอลำน่ะ เอิ้นห้างนางเอกหน่อย มีแค่นั้นนะ นอกนั้นก็จะเป็นเพลงเสียซ่า นี่คือเพลงในค่ายของตัวเอง นอกนั้นถ้าไปร้องเพลง เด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 ซื้อจ้า ต้องจ่ายลิขสิทธิ์จ้า คิดดีๆนะ <laughs> อันนี้เขาเอาแบบเขาเอาแบบว่า เอา เอาความจริงมาพูดเลยนะ เออ ศิลปินเดี่ยวมันไม่ได้ การลงทุนมันไม่ยาก แต่ศิลปินที่คุณปั้น คุณเจียระไน คุณจะส่งมันขึ้น ขึ้นเวทีน่ะ มันจะเอาหน้าเวทีอยู่ไหม เด้าอย่างเดียวบ่พอค่ะ เด้าอย่างเดียวเอาคนไม่อยู่ค่ะ ต้องมี หน้าตา และก็ต้องมี มารยาท ต้องมีภาพพจน์ ภาพพจน์ที่สวยงาม และเขาจะต้องเป็นคนที่ ตลาดต้องการด้วย ถามว่าตลาดต้องการหรือยังแบบนี้ แม่ว่าตลาดยังบ่ต้องการผลงานก็บ่มี มันเอาอีหยังมาขาย เอาอะไรมาขายจ๊ะ อ่า ยังบ่มีหยังเลย เพราะนั้นนะคะ การปล่อยข่าวนี้แม่เชื่อว่าน่าจะเป็นการโยนหินถามทาง เอ่อ โยนหินถามทาง แต่มันยากว่ะ มันยากที่จะ ไม่รู้ว่า อาจจะมองใน ใน ใน ในฐานะที่ตัวเองไม่เคยลงทุนก็ได้ เออ สำหรับคนที่เขาเลยเคยลงทุน เขาก็ไม่กลัวขาดทุนอยู่แล้ว เพราะเขาก็ขาดบ้างกำไรบ้าง อืม ก็แล้วแต่เพิ่นหรอกว่า แต่แม่หญิงก็วิเคราะห์ตามที่ตัวเองไม่เคยลงทุน เพราะไม่มีเงินจะลงทุน แล้วก็ไม่คิดจะเดินทางนี้ด้วย เพราะว่ามันเฒ่าแล้ว เอ่อ มันไม่มีใครจะปั้นด้วยอะ <laughs> ใช่ไหมคะ อ่า มันต้องมองหลายอย่าง อุ๋งอิ๋งเนี่ย มีถึงอีหลาสิร้องเพลงเร็วได้เพลง เอ่อ หมอลำเจ้าของผลงานของเขาก่อนเดียวก็จริง แต่มันเป็นเพลงอื่นที่ร้องคู่กับพ่อเพิ่น อุ๋งอิ๋งยังเป็นไปได้ที่จะเป็นศิลปินเดี่ยว น้องมี มีหลายอย่างที่ เอฟ ซี ยอมรับ ไม่ต้องเต้นเขาก็ดู จะเป็นเพลงช้า ซึ้งๆ เอฟ ซี โอเคหมด แค่คำว่าอุ๋งอิ๋งขึ้นไปยืนบนเวทีซื่อๆ เขาก็ฮักแล้ว เอฟ ซี พร้อม support พร้อมที่โอบอุ้มหลา แม้กระทั่งเฒ่าแก่น้อย สาหร่ายเขายังเห็นความสำคัญ เพราะตลาดต้องการแบบนี้ ตลาดเขาไม่ได้ต้องการเด้านะคะ ถ้าเด้าเขาเอาคุณลำไยจ้ะ อะไรก็ตามที่เลียนแบบคนอื่นนะ แม่ว่ายาก ถ้าเลียนแบบเขาต้องเจ๋งกว่าเขา คุณต้องสวยกว่าเขา คุณต้องร้องเพราะกว่าเขา ร้องเพราะยัง <laughs> สวยพอยัง เออ ก็ยังดำยังเขียวอยู่ เออ ไอ้ตรงนั้นมันอาจจะปรับปรุงได้ แต่มีอย่างหนึ่งที่ปรับปรุงยากเหลือเกินคือสันดาน เออ นี่ขนาดแบบ ขนาดอยู่ในวงเด้ เอฟ ซี เพิ่นนี่ไปคู่ช่องนั่นช่องนี้ เออ เป็นคนบ้านเดียวกันทำไมไม่สนับสนุน โอ้ย นี่ถ้ามันเป็นศิลปินเดี่ยวกูว่า เอฟ ซี มันเอาปืนไปจ่อคอหอย ให้เขามา เอามีดไปจ่อคอหอยให้เขามาซื้อบัตรหรือเปล่า อืม บังคับให้มาเบิ่งน่ะนะ ไม่มันรุมมึงตายไปสิว่าอีกละ โอ้ย เป็นตาย้านเนาะ ที่นี่ก็สิมีอะหยังก็ เอ่อ ที่คนไปเพราะว่าโดนขู่สิ ขู่ให้ไปเบิ่ง <laughs> เออ นะคะ แม่แม่พูดถึง เอ่อ คนที่พร้อมเนี่ย คืออุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งคือคนที่พร้อมที่สุด คำว่าศิลปินเดี่ยวณเวลานี้ แต่น้องก็ประเมินแล้ว น้องดูออกหมดเลยว่ามันยังไม่ได้ เพราะว่าน้องยังไม่มีเพลงที่โจ๊ะโจ๊ะ อืม แบบมันๆ เหมือนคุณลำไยนี่ เพิ่นจะมีสมัยก่อน เพลงหยังวะ โอ้ หลายเพลง เออ อิหยังวะ เดอ เดอ เดอดึงด่างอะไรเนี่ย นั่นแหละ เขาก็มีเพลงของเขา เดอดึงด่างอะไรเนี่ย เขามีหลายเพลง เขาจึงเป็นศิลปินเดี่ยวได้ ไม่งั้นเอาไม่อยู่ค่ะ มันดู โอ้ มันดูหลายอย่าง แต่ถ้าแบบมีเงินเยอะแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็ทำได้ ทำได้ค่ะ ลุยไปเลยจ้ะ ทำได้ แต่มันอยู่ที่ว่าตลาดเขาจะเอาด้วยไหมอะ ตลาดเขาจะซื้อเหรอ ผลิตภัณฑ์แบบนี้ตลาดจะสนใจไหมอะ <laughs> เออ ตลาดเขาก็อยากจะเบิ่งอีหยังสวยๆงามๆ อ่า คนมีมารยาท อ่า ให้เกียรติ เอฟ ซี เป็นพลังบวก เป็น เป็นศิลปินที่มาพร้อมกับพลังบวก เหมือนคุณลำไยตอนแรกแกก็โดนต่อต้านนะ แกเต้นเด้าอะไร แต่แกก็ไม่เคยด่า แกไม่เคยโกรธ แต่แกพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเอง และน้อมรับทุกคำติชม คุณลำไยจึงเป็น เอ่อ ศิลปินที่เต้นได้น่ารัก เขาไม่ได้เต้นน่าเกลียดนะ อืม มันไม่ได้ มันไม่ได้มีความดูแล้วมันมีความมีอารมณ์ไม่ใช่นะ คุณลำไยเขาเต้นแบบศาสตร์และศิลป์ เออ นาง แม่ว่านางมี มีจุดขายที่น่าทึ่ง เขาเอิ่นมาพรสวรรค์ คุณลำไยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ แต่ถ้าใครคิดจะเลียนแบบเขา ยากว่ะ ไม่งั้นเขาไม่อยู่ถึงสิบกว่าปีมานี้หรอกค่ะ สิบกว่าปีมานี้ คุณ คุณลำไยยังยืนหนึ่ง ถ้าจะล้มเขายาก อืม จริงๆ อีหลี